สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับตอนนี้เราอยู่กันกับ Genshin Impact กับระบบใหม่ก็คือระบบที่สำคัญที่สุดมากในทุกเกมนั่นก็คือระบบการตกปลานั่นเองครับทุกคนครับนี่สังเกตนะทุกคนนะปลาในบ่อนี้มันเหลือแค่ตัวเดียวนะครับทุกคนครับวิธีการตกปลาก็คือเราปลาที่จุด spot ตกปลานะทุกคนนะเสร็จแล้ว เราก็เลือกครับเลือกเบ็ดนะทุกคนนะซึ่งเริ่มต้นเราก็จะมีแค่เบ็ดอันเดียวเนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าเราเริ่มเล่นไปเดี๋ยวเราไปแลกจากคนนั้นคนนี้มาเราก็จะมีเบ็ดหลายอันนะครับทุกคนครับแต่ละอันก็จะมีความสามารถที่แบบ ช่วยตกปลาในเมืองนั้นๆนะได้ดีขึ้นนะครับทุกคนครับ ส่วนเหยื่อนะครับเหยื่อเริ่มต้นก็จะมีเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะทุกคนนะอันนี้นะครับทุกคนครับ ได้จาก การคราฟนั่นแหละนะทุกคนนะซึ่งอันนี้ใช้ตกปลาแบบพวกปลาทองตัวเล็กๆนะครับทุกคนครับพวกปลาทองตัวเล็กๆอันนี้นะครับพี่บอกเลยว่าเอาไว้ใช้ตกปลาไอ้ที่หน้าแหลมๆทุกคนปลาที่หน้าแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับทุกคนครับ ส่วนไอ้ที่เป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับทุกคนครับเหลืองๆแบบนี้เอาไว้ตกปลาเทวดาครับทุกคนครับมันก็จะมีหลายสีนะทุกคนนะมันก็จะมีหลายชื่อครับแต่ให้เรารู้ว่าถ้าเป็นปลาเทวดาให้ใช้เหลืองๆครับส่วนอันนี้นะครับขนนกนะทุกคนนะขนนกเอาไว้ตกปลาแบบนี้ครับทุกคนครับเนี่ยปลาที่มีเขาแบบนี้ตัวยาวๆนะทุกคนนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปลา ที่เป็นปลา ตัวอ้วนๆกลมๆนะครับทุกคนครับหน้าใหญ่ๆหน่อยทุกคนหน้าตาเหมือนปลาคาร์ฟอ่ะมันชื่อว่าปลาฟองน้ำหรืออะไรนี่แหละนะโอเค ทีนี้เดี๋ยวพี่จะลองตกนะครับ ของพี่เมื่อกี้เห็นมีปลาโผล่มาหนึ่งตัวนะทุกคนนะเราก็วิธีการตกก็คือเรามายืนตรงจุดตกปลานะทุกคนนะกดตกปลานะครับเลือกเหยื่อนะทุกคนนะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดเริ่มตกปลานะทุกคนนะ ในมือถือก็จะคล้ายๆกันนี่แหละนะไม่ต่างกันมากนะครับแล้วก็โยนเหยื่อไปแบบนี้ครับ แล้วมันก็จะมากินเห็นไหมถ้าเหยื่อตรงมันก็จะมากินแบบนี้ครับแล้วเราก็ดึงครับรอให้ทุ่นมันจมน้ำก่อนแล้วเราค่อยดึงนะทุกคนนะเสร็จแล้วครับทุกคนครับเนี่ยเราก็พยายามเลี้ยงเกจเอาไว้นะครับให้มันอยู่ในหลอดให้ได้ครับแบบนี้ครับเสร็จแล้วเราก็จะได้ปลามานะทีนี้หลายคนถามพี่ปลาในแมปผมมันหมดเลยนะมันหมดอย่างนี้แล้วนะครับในบ่อปลานี้มันหมดเดี๋ยวทิ้งไว้มันก็จะเกิดขึ้นมาอีกครับทุกคนครับแต่ว่าถ้ามันไม่เพียงพอนะทุกคนนะเราก็ไปที่ world เพื่อนครับบอกเฮ้ยอยากจะไปเดินเล่นใน world นายจังเลยอะไรเงี้ยนะครับเข้าไปแล้วก็ไปไล่หลอยปลาใน world เพื่อนให้เกลี้ยงเลยนะทุกคนนะพี่ลองไปหลอยมาแล้วครับหลอยได้หลอยได้ world เราหมดเราไปขโมย world เพื่อนได้นะครับทุกคนครับ ทีนี้ถ้าใครนะครับคำถามสุดฮิตก็คือ ไม่เจอนะทุกคนนะไม่เจอ quest ตกปลาครับทุกคนครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับ1คือเลเวล30นะทุกคนนะ2คือต้องไปที่เมืองอินาซึมะให้ได้แล้วนะครับไปเมืองอินาซึมะนี่หมายความว่า ผ่าน quest นั่งเรือข้ามไปเกาะอินาซึมะแล้วก็ผ่าน quest ทำวีซ่านะทุกคนนะมันชื่อ quest ภาษาไทยว่าหลบหนีออกจากลิโตะหรืออะไรประมาณนี้แหละนะทุกคนนะก็คือพอเราได้ใบอนุญาตให้สามารถอยู่ในอินาซึมะได้แล้วนะครับทุกคนครับก็จะสามารถเดิน quest กิจกรรมอื่นๆได้ต่อไปนั่นเองนะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับอย่าลืมนะทุกคนนะทุกคนต้องทำ quest ผ่าน การน้ำชาด้วยก็คือต้องมีการน้ำชาระบบบ้านด้วยนะครับทุกคนครับทำไมต้องไปอินาซึมะก่อนเพราะว่าเหยื่อตกปลานะครับทุกคนครับในการ craft ใช้ของจากเมืองอินาซึมะนะทุกคนนะ ถึงแม้เราจะตกปลามอนโดก็ยังต้องใช้ของที่ผลิตจากอินาซึมะอยู่ดีนะครับอย่างที่สองนะทุกคนนะ ทำไมต้องมีการน้ำชาเพราะว่าไอ้ปลาพวกนี้ที่เราจับได้นะครับตัวไหนสวยๆเราเอาไปเลี้ยงที่บ้านเราได้นะทุกคนนะ โดยการที่ไปที่เมือง นี่ครับทุกคนครับไปที่เมืองจีนนะทุกคนนะเมืองท่าเรือนะครับจะมีคนขายของเกี่ยวกับปลาอยู่สมาคมตกปลาท่าเรือนะทุกคนนะจะยืนอยู่ตรงนี้ครับตกปลา ท่าเรือตรงนี้เลยนะทุกคนนะไปหาเขาได้นะครับก็จะมีของให้ขายนะทุกคนนะและหนึ่งในนั้นก็คือแบบแปลนในการสร้างบ่อเลี้ยงปลาในบ้านเรานั่นเองครับทุกคนครับ แต่ว่าต้องใช้ของเยอะหน่อยนะทุกคนนะ
只有保持心、弓、箭三位一体。
โอเค มาดูวิธีการตกปลาใหม่อีกรอบหนึ่งนะพี่จะย้ำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยพี่จะตกปลาสีฟ้านี่ก่อนก็คือใช้เหยื่อธรรมดานะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็โยนไปอย่าโยนลงไปกลางตัวครับโยนตกลงไปกลางหัวมันจะตกใจแล้วมันจะวิ่งหนีครับให้โยนไปใกล้ๆครับทุกคนครับพอมันเห็นแผ่นน้ำกระเพื่อมมันจะว่ายมาดูครับแล้วมันก็จะมากินเหยื่อแบบนี้ครับทุกคนครับ จึ๊บเนี่ยรอให้มันดึงก่อนนะครับทุกคนครับแล้วเราค่อยกดอีกทีหนึ่งเพื่อดึงขึ้นมานะทุกคนนะ เวลาเราคลิกปุ่มนะครับปุ่มดึงเชือกนะทุกคนนะหลอดมันจะวิ่งไปด้านขวานะครับทุกคนครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ อันนี้ปลานี่มันจับง่ายนิดนึง เนี่ยรอให้มันทุ่นมันจมก่อนนะทุกคนนะเนี่ยแล้วค่อยดึงครับทุกคนครับเนี่ยถ้าเราคลิกปุ่มดึงเชือกนะครับไอ้ขีดเนี่ยมันจะพุ่งไปด้านขวาแบบนี้เห็นไหมไอ้ขีดตรงที่เป็นหลอดเขียวๆนะทุกคนนะแต่ว่าเราต้องเลี้ยงให้ขีดอยู่ในกรอบของมันครับทุกคนครับซึ่งกรอบมันจะวิ่งไปทางซ้ายทางขวานะทุกคนนะ
胜利就在眼前，嘿嘿。不容易。
ถ้าเราอยากให้หลอดเราวิ่งไปทางซ้ายเราก็ปล่อยมือครับทุกคนครับถ้าเราอยากให้หลอดเราวิ่งไปด้านขวาเราก็คลิกนะครับทุกคนครับกดปุ่มนะ พี่แนะนำว่าแบบกดแบบกดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยรัวๆนะทุกคนนะกดปล่อยกดปล่อยไปเรื่อยๆครับ เนี่ย จึ๊บเนี่ยดึงแล้วครับทุกคนครับเราอย่าพยายามแบบดึงทีเดียวครับเนี่ยกดปล่อยกดปล่อยแบบนี้ครับให้มันดึงดึงดึงมาให้มันอยู่ในหลอดครับทุกคนครับ
这次收获不错呢。
เราก็จะจับปลาได้ง่ายๆนะทุกคนนะแบบนี้ครับ อ่ะไม่ถึงครับทุกคนครับไม่ถึงถ้ามันไม่สนใจก็โยนไปใกล้ๆเลยให้มันใกล้ๆนิดนึงแบบนี้โป๊ะ ให้มันมาสนใจนิดนึงครับจะได้ง่ายๆนะทุกคนนะ ไอตัวใหญ่ไม่เกี่ยวนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมเราก็ปล่อยครับถ้าหลอดเกจมันอยู่ด้านซ้ายเราก็ปล่อยมือครับทุกคนครับให้มันแบบหลอดมันวิ่งมาทางซ้ายนะทุกคนนะ นี่ครับพยายามให้อยู่ในกรอบที่มันต้องการนะครับเราก็จะได้ปลานะอันนี้มันเป็นปลาง่ายเนาะทุกคนเนาะ เราก็เปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ ปลายาวนะทุกคนนะปลายาวใช้ไอ้นี่นะทุกคนนะ ใช้เหยื่อปลอมขนนกนะครับ ต้องใช้ดอกซากุระเมืองอินาซุมะในการคราฟเลยนะเหยื่อตัวนี้นะครับทุกคนครับเนี่ยจะกินแล้วนะครับทุกคนครับ กินแล้วนะครับรอให้มันจมก่อนนะทุกคนนะเนี่ยถ้ามันไม่จมอย่าเพิ่งดึง ปึ๊บเนี่ย เนี่ยแล้วหลอดเล็กมาก เนี่ยเราพยายามดึงไปไหมมันวิ่งหนีไปทางขวาแล้วก็คลิกๆรัวๆให้มันวิ่งมาทางขวานะครับแบบนี้ครับอยู่ในหลอดครับมันวิ่งไปทางซ้ายแล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ครับวิ่งไปทางซ้ายอีกก็ปล่อยมืออีกครับแล้วก็ดึงดึงดึงไว้ครับดึงขึ้นมาครับ เนี่ย วิ่งไปดึงขึ้นมาอีกครับแบบนี้ครับเห็นไหมได้แล้วครับทุกคนครับได้มาแล้วครับปลาโคอินะทุกคนนะ เป็นไงไม่ยากนะเกมนี้พี่บอกเลยว่าตกปลาง่ายมากถ้าเทียบกับ Harvest Town แล้ว ไม่มีเกมไหนในโลกนี้ที่ตกปลายากเท่า Harvest Town แล้วเท่าที่เล่นมาเนี่ย นี่ครับโยนเข้าไปครับทุกคนครับตึง ได้ยินไหมไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยเพราะมันอยู่ไกลครับทุกคนครับก็รอมันว่ายมาหาเองแล้วกันทุกคนถ้าอย่างนี้นะครับ ส่วนจุดตกปลานั้นไม่อยู่ทั่วแมปเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับปลาอะไรอยู่ตรงบ่อไหนบ้างเนี่ยทุกคนลองไปวิ่งหาดูกันเอาเองนะทุกคนนะ แล้วก็ไปดูไอ้ตรงร้านค้านะทุกคนนะแต่ละร้านว่าจะต้องเอาปลาอะไรมาแลกถึงจะได้เบ็ดดีได้ของดีอะไรอย่างนี้นะครับปลาที่ได้มานะทุกคนนะสามารถเอาไปทำอาหารได้นะครับเอาไปครับให้มันกลายเป็นเนื้อปลาได้นะครับ แล้วก็เหมือนจะเอาไปขายได้ แต่ที่สำคัญคือเอาไปแลกนี่แหละทุกคนเอาไปแลก แล้วก็ตัวสวยๆก็เอาไปเลี้ยงได้นะครับทุกคนครับ นี่ครับดึงไว้นะทุกคนนะวิ่งไปทางขวาเราก็ดึงครับลากไว้ครับแล้วก็กดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยรัวๆแบบนี้ครับทุกคนครับกดปล่อยกดปล่อยรัวๆปล่อยมือแล้วก็กดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยเห็นไหมทุกคนได้ละ ไม่ยากเลยเห็นไหมครับทุกคนครับเปลี่ยนเหยื่อครับเหลือแค่ปลาเทวดาแล้วก็ใช้เหยื่อสีเหลืองนะทุกคนนะเป็นตัวหนอนนะครับ อยู่ห่างไกลครับมาไม่ถึงครับว่ายมาหน่อยสิ กุ๊กกู กุ๊ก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  แม่ไม่สนใจเหยื่อเราเลยทุกคน เมียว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 มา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 โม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  <laughs> เฮ้ยมันไม่สนใจเหยื่อฉันเลยเจ้าตัวนี้เพราะฉะนั้นเราต้องโยนไปใหม่ครับทุกคนครับโยนใกล้ๆหน่อยให้มันปึ้ง นั่นแหละ อย่าใกล้มากนะทุกคนนะถ้าเราโยนเหยื่อไปใกล้มากมันจะตกใจครับแล้วมันจะว่ายหนีวุ่นเลยนะทุกคนนะ นี่ครับได้มาแล้วครับง่ายๆเลยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวมาดูบ่อตกปลากันบ้างนะทุกคนนะว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ หมดบ่อไปอีกหนึ่งบ่อแล้วรอมันสปอนนะทุกคนนะ นี่นะครับจุดแรกเลยนะไล่มาจากทางขวาเลยนะครับทุกคนครับจากมอนโดก็คือสตอมเบียนะทุกคนนะใกล้ๆกับจุดที่เราไปฟาร์มแร่นะครับจากจุด warp นะวิ่งเข้าไปตรงแง่มตรงนี้นะครับใน quest เขาก็จะให้เราไปตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่เราจะรู้อยู่แล้วนะทุกคนเนาะ จากจุดนี้นะครับมาจุดที่2ก็คือจุดที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองมอนโดนี่แหละฝั่งตรงข้ามครับจาก warp วิ่งขึ้นมาข้างบนนิดนึงครับทุกคนครับเลาะด้านซ้ายมือของทะเลสาบทุกคนจะเจอแน่นอนนะครับอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ อีกจุดหนึ่งนะครับไปที่ต้นวิไลซ์นะครับต้นไม้ยักษ์นะทุกคนนะมันจะอยู่ตรงข้างหลังนี่แหละนะทุกคนนะตรงแม่น้ำนะครับ จุดที่4นะครับทุกคนครับเราไปที่สปริงวาลนะทุกคนนะก็คือจุดตาม quest นั่นแหละลงจาก warp มาวิ่งเลาะทะเลไปด้านซ้ายนะครับก็จะเจออยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปจุดที่5ไปที่บ้านดีลุกครับทุกคนครับไปที่บ้านดีลุกแล้วก็วิ่งลงมาตรงไอ้เกาะเนี่ยทุกคนเกาะที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่1บ่อแหละนะ จุดที่6นะครับเราไปที่ Storm Terror เลยนะทุกคนนะ Storm Terror จะมีเกาะกลางทะเลสาบอยู่2เกาะทุกคนก็คือด้านบน1เกาะนะครับแล้วก็ด้านล่างอีก1เกาะนะครับเป็น6 7แล้วเนาะทุกคนเนาะ1 2 3 4 5 6 6จุด ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 7จุดละทุกคน7จุดละแล้วก็ในมอนโดอีกจุดหนึ่งจุดที่8นะครับก็คืออยู่ใน เมืองน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งทุกคน ตอมเธอ อะไรเนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วทุกคน ภูเขาหิมะนี่แหละนะทุกคนนะจำชื่อมันไม่ได้ครับ มันจะอยู่ตรงเนี้ยทุกคนมันจะมีทะเลสาบเล็กๆอยู่ตรงนี้อันเดียวแหละนะทุกคนนะจะอยู่ในทะเลสาบนี้ครับทุกคนครับเราก็มาตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็น8จุดนะครับของเมืองมอนโดนะทุกคนนะต่อไปเมืองจีนนะครับเมืองจีนนะทุกคนนะเริ่มจากหมู่บ้านสิงเย่ตรงนี้นะครับทุกคนครับเนี่ยจากหมู่บ้านสิงเย่ตรงนี้นะทุกคนนะมันก็จะมีทะเลสาบตรงเหมือนจุดที่แบบคล้ายๆกับไอ้ฝึกวิชาอยู่นะทุกคนนะวิ่งวิ่งมาทางด้านนี้ครับทางเหนือนะทุกคนนะอยู่ฝั่งนี้นะไม่ได้อยู่ฝั่งบอสนะทุกคนนะอยู่ฝั่งนี้นะครับลองมาดูนะทุกคนนะเสร็จแล้วนะครับ ข้างหน้านะทุกคนนะก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านสิงเย่นะครับมันจะมีวิหารร้างอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะอยู่ริมทะเลตรงนี้ครับทุกคนครับเป็นจุดที่2นะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับให้ ตรงนี้แล้วกันทุกคนเอาตรงสะพานตรงนี้สะพานขาดนะครับที่จะข้ามไปหมิงยุ่นนะครับทุกคนครับสะพานขาดที่จะข้ามไปหมู่บ้านหมิงยุ่นจะมีอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นจุดที่3แล้วนะครับทุกคนครับแต่ถ้าเราข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนนะก็จะมีริมทะเลตรงนี้ครับตรงหมู่บ้านชาวประมงนะทุกคนนะมี1อันครับก็จะเป็นจุดที่4นะครับ1 2 3 4แล้วนะและจุดที่5นะครับจะอยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับเลาะทะเลมานะทุกคนนะตรงใกล้ๆกับ สวนดอกไม้ดอกน้ำตาลนะครับใกล้ๆกับสวนดอกน้ำตาลอยู่ตรงนี้ครับจุดที่เรามาฟาร์ม flag ตรงนี้นะทุกคนนะลงไปริมทะเลครับจุดที่มาจับกบอ่ะจุดจับกบนะทุกคนนะ1 2 3 4 5แล้วเนาะจุดที่6ก็คืออยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับใกล้ๆกับไอตัวรอคูหินนะครับทุกคนครับมันจะมีน้ำตกอยู่ครับอยู่ใต้น้ำตกนะทุกคนนะลงมาตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็มาที่ ภูเขาเซียนนะครับทุกคนครับมาแถวภูเขาเซียนนะทุกคนนะตรงจุดที่มาเก็บ artifact ตรงนี้ใกล้ๆกับ ภูเขาที่มันมี lapis เยอะๆภูเขา lapis ใหญ่นะทุกคนนะอยู่ข้างล่างนะครับตรงทะเลข้างล่างนะทุกคนนะลงมานะครับตรงทะเลสาบข้างล่าง เสร็จแล้วนะครับ ก็ลงมาที่เทียนขวัญครับทุกคนครับหมู่บ้านเทียนขวัญที่มีฟาตุยยืนอยู่ตรงนี้เยอะๆนะครับทุกคนครับแล้วก็จะมี เจ้าตุ่นยักษ์อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะทุกคนนะตรงที่แบบมีผู้วิหาร3อันอะใกล้ๆกับบอส ตุ่นยักษ์นะครับใกล้ๆกับบอสตุ่นยักษ์ตรงนี้เลยนะครับตรงที่เรามาตีไอตัว อิริคุนะจ๊ะสีขาวนะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับข้ามมาฝั่งนี้ครับ ตรงที่ dungeon รูหัวนะทุกคนนะ dungeon รูหัวครับไอ้ที่กลมๆอยู่กลางทะเลสาบอะทุกคนอยู่ด้านข้างนะครับก็จะมีอีกหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะทุกคนนะเข้ามาที่ ตรงนี้เลยทุกคนใกล้ๆกับ ท่าเรือนะครับใกล้ๆกับท่าเรือตรงแหลมที่ยื่นออกมาครับทุกคนครับจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ อยู่มุม ตรงจุดแหลมเลยนะครับทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นของเมือง จีนนะครับทุกคนครับอ่ะมาดูฝั่งของเมือง ญี่ปุ่นกันบ้างนะทุกคนนะญี่ปุ่นกันบ้างเริ่มจากท่าเรือลิโตะก่อนเลยครับอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะตรงท่าเรือเลยนะครับจะอยู่ตรงนี้หนึ่งบ่อนะครับ เสร็จแล้วนะทุกคนนะที่เกาะลิโตะก็จะมีแค่จุดเดียว มันจะมีอีกจุดหนึ่งอยู่ตรง ระหว่างเกาะลิโตะกับเกาะคุโจนะทุกคนนะก็จะมีไอ้ตรงนี้ครับทุกคนครับ dungeon อะ dungeon ที่มี artifact เยอะๆเขาเรียกว่าเกาะไหนะทุกคนนะตรงนี้คือเกาะไหหลำ ตรงนี้มันจะมีไหอยู่เยอะแยะมากมายถ้าเราไล่ทุบไหจนหมดเกาะเราจะได้กล่องลักมาหนึ่งกล่องนะทุกคนนะตรงนี้จะมีหนึ่งบ่อนะครับ ข้ามมานะครับที่เกาะคุโจนะทุกคนนะก็จะมีอยู่หนึ่งจุดนะครับตรงที่ไอ ซากเรือสายฟ้าช็อตตรงเนี้ยตรงมลพิษตรงเนี้ยเนี่ยจะเป็นจุดที่ตกยากอ่ะไม่รู้ว่าจะทำให้มลพิษนี่หายไปได้ยังไงนะแต่เข้ามาทีไรนี่โดนดูดนะครับตรงนี้จะมีจุดให้ตก1จุดนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็ตรงมีตรงเรือแตกตรงนี้นะทุกคนนะตรงที่เรือยักษ์ครับทุกคนครับแล้วก็ขาดเป็น2ท่อนตรงนี้นะตรงที่ เขาทำสงครามกันอ่ะหาดนาซูชินะครับทุกคนครับนาซูชิตรงนี้นะทุกคนนะตรงที่เรือขาดนะครับจะมีอยู่นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะทุกคนนะถ้าเราข้ามมาตรงที่ซังกโนมิยะได้นะครับเกาะวาตาซุมินะทุกคนนะจะมีอันนึงอยู่ใกล้ๆกับว่าไอ้ ดันเจียนซุยเกสึนะครับทุกคนครับมี1บ่อนะครับทุกคนครับแล้วก็อีก1บ่ออยู่ข้างล่างเลยนะทุกคนนะอยู่ข้างล่างใกล้ๆกับปราสาทเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะทุกคนใกล้ๆกับ warp นะครับ warp ตรงนี้บินลงมาข้างล่างนะครับจะเจอนะ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับเกาะวาตาซึมิก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับทุกคนครับตรงใกล้ๆกับ รูปปั้นเทพเลย2ฝั่งทุกคนใกล้ๆกับรูปปั้นเทพเลย2ฝั่งนะครับสามารถมาเก็บได้นะครับทุกคนครับ ถ้าใครฟาร์มจนหมดโลกจริงๆแล้วนะทุกคนนะก็ไปฟาร์ม world เพื่อนได้ครับบอกเลยว่าไปแย่งเพื่อนตกปลาได้ไปตกปลาแข่งกันกับเพื่อนได้นะทุกคนนะก็จะสนุกพี่บอกเลย ก็จะสนุกตกปลาแข่งกันว่าใครจะได้เยอะกว่าอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนครับ อ่ะเสร็จแล้วมาดูว่าปลานะทุกคนนะจะเอาไปทำอาหารทำยังไงนะครับ วิธีการทำอาหารนะครับทุกคนครับ ก็คือมาที่ เตานะทุกคนนะไปที่เตาทำอาหารนะครับเสร็จแล้วนะครับไปที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างตรงนี้ครับเห็นไหมเนี่ยเราก็จะสามารถผลิตเนื้อปลาได้แล้วครับโดยการที่เลือกปลาที่เราต้องการจะเอามาทำเป็นเนื้อได้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราจะมีปลากินได้อย่างเยอะๆละไม่ต้องแบบไปว่ายน้ำหลังขดหลังแข็งนะครับตกปลาเอาก็ได้นะทุกคนนะ อย่าลืมนะครับว่า มาซื้อเหยื่อนะครับที่พ่อหนุ่มคนนี้ก่อนนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมร้านปลาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับ ตรงเมืองนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับ ส่วนเมืองญี่ปุ่นมีไหมเมืองญี่ปุ่นพี่ไม่เคยไปดูเลยว่ามีร้านขายปลาหรือเปล่า มีร้านขายเบ็ดมันต้องมีนะทุกคนนะมันต้องมีร้านสำหรับขายเบ็ดที่เอาไว้ใช้นะครับนี่ไงเห็นไหมเจอละมีจริงๆด้วยทุกคนเอาไปดูหน่อยดีกว่าว่าร้านญี่ปุ่นนี่ไม่เคยไปดูเลยว่ามีขายอะไรบ้างนะครับทุกคนครับอาจจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจก็ได้นะ นี่ครับอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าเมืองนะทุกคนนะนี่ครับสมาคมนักตกปลาเมือง ญี่ปุ่นนะทุกคนนะ คุณคือใครนะทุกคนนะแนะนำตัวเองหน่อยโดยที่เราไม่อ่านแล้วเราจะถามเขาทำไมคือกดดูเพื่อว่าบางคนมันแจกของทุกคนบางคนมันแจกของเพราะนั้นเรากดดูได้เรากดดูก่อนครับทุกคนครับเดี๋ยวถ้ามันมีแจกของมันจะขึ้นมาว่าเราจะได้ของรางวัลนะอ่ะถ้าไม่มีเราก็ไปเลยครับทุกคนครับ มาดูหน่อยเนี่ยเห็นไหมทุกคนมีเบ็ดและมี หอกเฮ้ย น่าสนใจทุกคน อ๋อมีของดีอยู่ทางนี้ครับทุกคนครับ เป็นหอก recharge นะทุกคนนะถือว่า เหมาะนะใช้ท่าไม้ตายสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 16% และอัตราคริท่าไม้ตายเพิ่มขึ้น 6% อุ้ยดีพี่บอกเลยว่าหอกนี้ดีอุ้ยออฟดีครับทุกคนครับพี่บอกเลยหอกนี้ดีครับหอกจับปลานะทุกคนนะเฮ้ยแต่ว่ามันแบบกว่าจะได้ดิ โอ้โหต้องไปไล่จับปลาที่แบบ ตอนนี้มีอยู่1ตัวอันนี้มีอยู่2ตัวทุกคนน่าสนใจมากส่วนอันนี้ครับวัตถุสำหรับขัดเกลาครับทุกคนครับอ๋อ4ชิ้นนะทุกคนต้องแลกหอก1อันแล้วก็ตกปลาพวกนี้มาอีกนะทุกคนนะเพื่อมาแลกไอ้ของขัดเกลาที่4ชิ้นครับทุกคนครับเพื่อมาขัดเกลาหอกตัวนี้ให้ได้นะทุกคนนะเฮ้ยนี่ของดีพี่บอกเลยว่าสายท่าไม่ตายนี่ดีมากครับเอาไปใส่ให้จงลี่หรือแม้แต่ตัวใหม่อ่ะอะไรนะเทพสายฟ้าไรเด่นก็ดีนะพี่บอกเลยพี่เห็นออฟแล้วพี่บอกเลยว่าชอบหอกตัวนี้นะครับทุกคนครับ นี่นะครับทุกคนครับทุกคนสังเกตปลาตัวหนึ่งดีๆนะมันจะกระโดดกระโดดครับทุกคนครับไอตัวเนี้ยมันจะเขาเรียกว่าเป็นระดับปลาสวยงามนะทุกคนนะถ้าทุกคนไปหาบ่อไหนแล้วเจอปลากระโดดกระโดดนะครับจับมันมาให้ได้นะทุกคนนะ ตอนใน quest มันบอกว่าตัวนี้จะมีราคาดีมากนะครับทุกคนครับเราไม่รู้ว่าพอได้มาแล้วจะเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นจับให้ได้นะครับ จึ๊บครับทุกคนครับนี่นะครับทุกคนครับ ดึงขนาดไหนแล้วก็ต้องอย่ายอมแพ้ครับทุกคนครับถ้ามันเห็นไหมหลอดมันเลื่อนไปด้านซ้ายเราก็ปล่อยมือครับแล้วก็ค่อยมาดึงดึงกระตึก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 ตึกมันขยายขึ้นมาแล้วก็พยายามดึงลากตามไปนะทุกคนนะอันนี้ปล่อยมือแล้วก็กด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  ได้แล้วครับทุกคนครับนี่อ๋อมันจะได้เป็นตัวสีม่วงมาเลยนะครับทุกคนครับ เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วไอตัวสีม่วงคือปลาที่สามารถเอาไปใส่ที่บ้านเราได้นั่นเองสุขใจนะทุกคนนะเดี๋ยวรอพี่ได้แบบแปลนสร้างบ้านมาก่อนนะทุกคนนะ เนี่ยลองดูนะครับในกระเป๋าเราตอนนี้นะทุกคนนะ เห็นไหมปลาตัวสีม่วงมันจะไม่อยู่ในแถบปลาในนี้นะครับทุกคนครับเราไม่เห็นมีปลาสีม่วงเลยนะแต่ถ้าเราไปที่แถบของสร้างบ้านครับของตกแต่งบ้าน ที่เป็นกาน้ำชานะทุกคนนะเลื่อนๆดูนะครับมันจะต้องมีปลาโผล่มาในนี้บ้างแน่เลยเอ๊ะจริงๆด้วยทุกคนเห็นไหมมีปลาครับทุกคนครับอยู่ในนี้ก็คือปลาที่เอามาใส่มาเลี้ยงในบ้านได้นั่นเองนะทุกคนนะอ๋อเข้าใจละทุกคน แสดงว่า ไอตัวที่แบบ กระโดดกระโดดนะทุกคนนะเราต้องจับไอตัวกระโดดกระโดดให้ได้นะครับเพื่อที่จะมาใช้นะทุกคนนะ จึ๊บ หนีเฉย หนีเฉยเนี่ยแม้ทุกคนถ้าเราปาไปใกล้มันเกินไปครับมันจะตกใจแล้วก็หนีไปแบบนี้นะทุกคนนะ เราต้องให้มันหยุดนิ่งๆครับทุกคนครับ โยนไปอย่าใกล้เกินไปครับทุกคนครับเอาแบบพอดีพอดี จึ๊บครับทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะไปไล่ตกปลานะทุกคนนะจนกว่าพี่จะได้บ่อเลี้ยงปลาไปประดับบ้านพี่นะครับ ทุกคนครับ บ่อหนึ่งนี่รู้สึกว่าจะใส่ปลาได้5ตัวนะแต่ไม่รู้ว่าพอไปใส่แบบจริงๆแล้วจะได้ขนาดไหนครับเพราะว่า แมปเรามันก็ใกล้จะเต็มนะบ้านเรามันใกล้จะเต็มครับเดี๋ยวต้องมาดูของจริงว่าตกลงแล้วจะเอาปลาไปประดับบ้านให้สวยงามได้ไหมนะทุกคนนะ จึ๊บครับทุกคนครับ5ชนิดก็คือ5ตัวไง 5ตัว 5 ชนิดนะทุกคนนะ
胜利就在眼前，真不容易
ปราบเขาให้ครับทุกคนครับ
啊！
เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับทุกคนครับเท่าที่พี่สังเกตนะมันดูเหมือนว่ามันมีปลาแบบบางอย่างมันจะออกเป็นเวลาด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าเราไปแล้วเจอแต่ปลาทองแบบนี้นะครับทุกคนครับเราก็ตกไปนะครับดูว่ามันมีปลาชนิดใหม่งอกขึ้นมาหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีนะทุกคนนะถ้าไม่มีให้ปรับเวลาครับทุกคนครับ กลางวันกลางคืนตอนเช้าตอนเย็นนะทุกคนนะปลามันก็จะเปลี่ยนตัวสับกันออกขึ้นมาครับทุกคนครับไม่รู้ว่า
果然没有我的意思，对吧？
พี่คิดไปเองหรือเปล่าแต่พี่สังเกตดูหลายทีแล้วนะพี่ว่ามันเปลี่ยนนะทุกคนนะพี่ว่ามันเปลี่ยนอยู่
哦，这次收获不错呢。
นี่นะครับทุกคนครับพี่ตกปลาจนหมดบ่อแล้วนะพี่ก็จะเปลี่ยนเวลาครับทุกคนครับ เราลองเร่งเวลาดูนะครับเนี่ยโดยการคลิกที่รูปนาฬิกานะทุกคนนะเปลี่ยนให้เป็นตอนเย็นนะครับแบบนี้นะทุกคนนะ ดูว่าจะมีอย่างอื่นโผล่มาหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมทุกคนมีปลาเทวดาสีแปลกๆโผล่มาเลยเห็นไหมเนี่ยทุกคนมันเปลี่ยนเวลาแล้วมันได้เรื่องนะ และอย่าลืมด้วยนะทุกคนนะการตกปลามันทำให้ได้ความสำเร็จนะครับนี่เรามีคำแนะนำการตกปลาตรงนี้อยู่ครับเนี่ยเพชรรอเราอยู่ตรงนี้เพียบนะทุกคนนะ อย่าลืมมาทำด้วยนะครับ ปลดล็อกบันทึกปลา20รายการปลามีหลายแบบมากนะทุกคนนะมันคือจริงๆมันมีทั้งหมดอยู่แค่ประมาณ5แบบนั่นแหละปลาทอง1แบบปลาทอง2คือปลาเทวดานะครับ3คือปลาหน้าแหลม4คือปลาหน้าอ้วนและ5ก็คือปลามีเขานะทุกคนนะ มีแค่5อย่างแต่ว่ามันมีหลายสีทุกคนมันก็เลยกลายเป็นหลายชนิดนะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ